ไง
เออก็แปลก
เอาเหรอ
มันไม่ใช่หรอก
เนาะค่ะ
ทุกคนมาเก็บผักนะคะ
อ๋อมันไม่ใช่ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีเชื้อทั้งพ่อทั้งแม่ที่เป็นใช่ไหมล่ะ
ทางโรงพยาบาลน่ะเขาวิวินิจฉัยเขาบอกว่าเป็นโควิด
เอา
แล้วถ้าพ่อแม่ไม่ได้เป็นพี่เลี้ยงทางพี่เลี้ยงก็ไม่ได้เป็นแล้วเด็กจะเป็นมาได้ไงเด็กมันต้องเป็นไข้อะไรไข้ขึ้นสูงแล้วไปวัดใช่ไหมไปวัดแบบไอ้ที่ใช้แผ่นวัดนะนะมันก็ต้องขึ้น
อืม
ใช่
สองขีดอยู่แล้วใช่ไหม โอ้
ที่ร้านเอาอีกไหมนี่ย่าเนี่ย
โอ้พอละ แม่จะให้กันกินแต่หญ้าไง
<laughs> เอาไป เอาไปแล้วก็วางให้เขา
ปวดหัว ปวดหัวไม่ตื่นทีนึงว่าจะพาไปแต่เช้าแล้วเนี่ย
เอาไหมเนี่ย
เออ
เอาไหมเนี่ย เอาไหมผักขมอ่ะ ฮะ
ฮะ
เอาไหมผักขมอ่ะ
เอากินไม่หมดไง
เยอะอยู่นะ
เอามาเอามา
หมาไอ้ คนที่หนูไปเรียนในนวดด้วยอ่ะเขาเอาขี้หมามาไปรด รดผักสวย
ฮะ
แล้วก็ ต้นไอ้ต้นมะปีกอะ สวยไม่เห็นว่าเป็นเป็นสีอ่ะ มากเลย ใช่ก็มันก็มีขี้คนนี่แหละหมาแต่ว่าหมามันกินเยอะกว่าวัว
มาเก็บผักนะคะ
วัวสัตว์ชนิดอื่นอะถ้าเป็นวัวควายมันกินแต่หญ้า
เนี่ย เขา
แต่ถ้าวัวแต่หมาเนี่ยมันก็จะเลือกกินนะ
เขาก็เขาก็มายืนให้กำลังใจนะคะคนเก็บผัก
ไอ้นั่น ไอ้ปลา ปลาเยอะ เขาก็มา
สวยสวยนะคะพี่น้องมา
เอา ไปราด มันไม่เหม็นแหละผักมันเลย เพราะว่ามันจะหมดกลิ่นแล้วไง ตอนตอนแรกใช่ตอนแรกมันจะเหม็นอยู่แต่เขาบอกว่าพอพอสักพักหนึ่ง
มันเป็นปุ๋ยแล้วไง
ที่มันแบบ
ขึ้นขึ้นเก็บมาผัก
พวก ก็มันเป็นพวกอะไร
ขึ้นเอ่อ ขึ้นมาเก็บนะคะ บ้าน บ้านเขาล็อกประตูไว้ค่ะ แต่เรา เรา
มาที่ใส่
เออ เข้ามาเก็บเนาะ มันงามมากนะคะ มัน เออ มันโดนฝนมันก็งามเนาะ
สกปรกเราซื้อมากินตามตลาดเราก็ไม่รู้เขาเอาอะไรลดให้เรา
ใช่เขาเอาเขาสารอะไรใส่
ใส่ใส่อะไร
เขา ยิ่งลงด้วย
เออ
นี่นะคะ กำลังงามงามเนาะ
เออมันไม่ได้สกปรก
ทำไมหนูก็บอกเอออาจารย์เขาเลี้ยงหมาเนาะหลายตัวเขาขี้ในกรงใส่เนี้ยหมาพันธุ์มันตัวใหญ่แล้วเวลามันขี้ในกรง
ไปตักไปใส่ตามต้นไม้
แกก็ ใช่แกก็ใช้แม่บ้านอะตักตักใส่ไอ้นั่นน่ะใส่กรงใส่ตะกร้าแล้วก็ไป ให้ไปใส่ตามต้นฝรั่งฝรั่ง อืม แต่แมวมันเยี่ยวนี่ ทำไมแมวมันเยี่ยวเหม็น เล็ก
ว่า สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ เข้ามาเก็บผัก เอ่อ ผักขมนะคะ กำลังงามเลยนะคะ เล็กๆอะค่ะกำลังพอดีกินนะคะ เออบ้านอยู่อยู่ใกล้ๆนี่แหละข้างๆเนาะอยู่อยู่อยู่ข้างหน้านี่แหละแต่เขาก็ปิดประตูนะคะ เราก็ เออเอา เอาเก้าอี้ปีนขึ้นมานะคะเพราะว่ามันงามมากมันออล้อเนาะอยากกิน นะคะ ก็เยอะก็พอพอได้กินอยู่นะคะ แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ก็เก็บให้เพื่อนไปแล้วกำหนึ่งเนาะเมื่อกี้เก็บให้เพื่อนแล้วนะคะกำหนึ่ง แล้วก็ เพิ่มแค่นี้ก็ กำลังงามเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เยอะอยู่ค่ะเยอะเยอะเยอะอยู่ค่ะได้คนละกำคนเท่านี้ก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าหมู่บ้านก็คงจะขึ้นแล้วล่ะค่ะฝนตกแล้วเนาะเดี๋ยวไอ้บนขอบสระก็คงจะขึ้นเหมือนกันนะคะ เออถึงตอนนั้นก็กินไม่หวาดไม่ไหวหรอกตอนตอนนี้ก็กำลังอยากก็เลยต้องปีนขึ้นมาก่อนนะคะพี่น้องขอบคุณค่ะ